สวัสดีครับวันนี้พวกผม SarA9 เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมผมถึงมาอยู่หน้าโหมดฝึกซ้อมนะก็ก่อนที่จะไปรับชม gameplay นะครับผมก็จะมาบอกตัวละครที่ไว้แก้ทาง Hanzo นั่นเองนะครับผมแต่อันนี้ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันอาจจะมีตัวละครมากกว่านี้นะผมที่ผมไม่ได้พูดถึงนะที่สามารถแก้ทาง Hanzo ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเอามาหมดเนี่ยมันอาจจะเยอะเกินไปนะครับผมแล้วก็จะยกตัวอย่างมาแบบคร่าวๆนะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม Hanzo นะครับก็จะแพ้ทางตัวละครที่เข้ามาล้วงเราได้ง่ายนะครับหรือว่าตัวละครที่มี movement ค่อนข้างเยอะแล้วก็ปิด damage ด้วยตัวคนเดียวได้นั่นเองนะครับก็เช่นพวกแฟนนี้หลิงไมกาฮิลด้านะครับผมเข้ามาล้วงเราได้นะก็จะมานี้ครับสำหรับแนวตัวละครที่ Hanzo ค่อนข้างที่จะแพ้ทางนะและต่อมานะผมก็จะเป็น item ป้องกัน Hanzo นะก็จะมีกรอบโบราณนะครับกระทาเหมันแล้วก็วายุพิภพนะแล้วก็ดาบสเก็ตดาวมฤตยูนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่แก้ทาง Hanzo แล้วก็ item ที่ป้องกัน Hanzo นะเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไว ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ใน in-game นะ แต่ตานี้เราเจอเป็นฮิลด้าด้วยนะครับ คือถ้าเขาหยิบฮิลด้ามาเนี่ย เขาป่วนป่าเราแทบจะ 100% นะ น้อยมากนะครับที่จะหยิบฮิลด้ามาแล้วก็ไม่ได้มาแบบป่วนป่านะ
最強の忍者、半蔵参上。
ตอนนี้ต้นเกมครับก็ยังไม่มีอะไรมากนะ ฟาร์มไปก่อนนะครับ เรียบร้อยครับแล้วมาแล้วครับพี่แกฮิลด้า และฮิลด้ามานี่คือต้องมาช่วยนะครับไม่งั้นคือเรียบร้อยแน่นอน โอเคครับเราฟาร์มไปก่อน และฮิลด้าจะตุยครับ โอเคครับรอดนะ แล้ววาเลียมาโซลีโท อย่างนี้ยากแล้วครับ สวยครับเราได้นะ ตานี้ตี้ฝ่ายตรงข้ามนี่ดับตัวมาค่อนข้างตึงนะแล้วเรียบร้อยครับ เลนทอกับ EXP เราไปแล้วนะครับ เราดึงปูมาฟาร์มก่อนนะครับผม
もっと血をよこせ。
และฮิวด้านี่เราค่อนข้างแพ้ทางด้วยนะครับเพราะตัวเราบางนะดูแลตัวเองค่อนข้างยากครับ ถ้าศัตรูที่เขาตัดสินใจมาล้วงก็คือจบครับแล้วตัดป่ากันสนุกสนานเลยครับตอนนี้ แล้วเขามีกินเวียด้วยนะก็คือแบบ กาแบบใส่แล้วสุดนะ และ EXP เราไปอีกแล้วนะ ตอนนี้ถอยอย่างเดียวครับทำอะไรไม่ได้นะ อย่ารีบบวกนะครับ คือถ้าเจอเกมแบบนี้คือเราตั้งรับอย่างเดียวครับแล้วเพื่อเราสู้เลนไม่ไหวด้วยนะ เขาเป็นเดียหลอดด้วยนะครับก็เลยยืนเลนค่อนข้างยากนะ แต่ดีที่สุดนะครับก็คือไม่ควรเข้าไป fight กับพี่แกนะยืนเลนแบบเสมอเสมอไปนะครับ กินิเวียโดดแล้วครับจังหวะนี้แล้วเอาเราเลยนะกินิเวีย เรียกล่างกลับก่อนนะครับไม่งั้นไม่รอด แต่ข้างบนได้เปล่ามอสโคป คือจังหวะนี้เราทำอะไรไม่ได้นะครับเราถอยก่อนนะพยายามอย่าไปแจกสกอร์เพิ่มนะครับเพราะว่าศัตรูจะได้เงินนะครับ ตัวเข้าไปแลกเนี่ยมันไม่คุ้มอยู่แล้วนะ โหแล้วมอสโคเราลึกเกินไปเปล่าเพื่อนต้นเกมไปแล้ว 0-5 ครับแล้วตอนนี้ป่าเราโดนแบบปั่นป่วนอย่างสุดEXP ไปอีกแล้ว มอสโคโดนดัก ตานี้ครับอย่างหนัก หมายถึงที่เราโดนเนี่ยหนักหนาสาหัสมากนะครับ
天の幅切りが
ตอนนี้คือเราสามารถฟาร์มตัวไหนได้เราฟาร์มไปก่อนนะ
全てを飲み込む。
แต่พยายามแบบว่า buff เบิร์ฟอะไรเงี้ยที่แบบว่าเป็น buff หลัก buff ม่วง buff ส้มเงี้ยพยายามปล่อยไปนะครับ แล้วก็พยายามใช้ ulti แบบเดินเช็คเดินโซนแทนร่างหลักนะ
弱者は血の海に溺れていろ。
เพราะไม่งั้นคือเรียบร้อยครับเอาร่างหลักไปเดินในป่านี่โดนดักแน่นอนครับ เขามีเดียหลอดด้วยและเดียหลอดเขาเอาสาบเป็นหินมานะครับก็คือเอามาล้วงเราเลยนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่า Hanzo เนี่ยมันแพ้ตัวละครที่ล้วงเราค่อนข้างง่ายนะแบบ movement เยอะอย่างเงี้ยแบบโดดเข้ามาล้วงเลยแบบว่าชิวๆอย่างเงี้ย
それとも両方を差し出すか。
Hanzo จะค่อนข้างกลัวตรงนั้นมากนะครับผม โอ้โหแล้วเข้ามา warp ใส่อย่างนี้เกินไปเปล่าเพื่อน อันนี้คือเขาแบบมั่นใจนะว่าจะชนะนะครับผม เรียกว่า warp แบบว่า 100% warp มั่นใจ 100% เพราะต้นเกมต้องบอกว่าเราโดนเขาไปเยอะมากนะครับ 0-6 นะ
より強く。
ยังไม่4 นาทีเลยนะครับผม อันนี้คือผมปล่อย buff ส้มเลยนะ buff ส้มผมจะไม่เอาเลยนะเพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะโดนสูงมากนะครับ แล้วผมคอย gank MM เอานะ
魂を震え上がらせてやる。
เผื่อ MM เขาจะเอาหรือว่าเลสลี่เขาพลาดนะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็พยายามยืน safe ไว้นะอย่าไปแจกนะครับ เพราะเกมแบบนี้ถ้าเราแจกก็มีแต่จะพาเขารวยไปอย่างเดียวนะ เรารอครับรูบี้โอ้โหแล้วมอสโคปาหอกไม่โดนอย่างนี้กลับเถอะนะครับผม มอสโคไม่น่าเล่นอยู่แล้วนะครับถ้าปาหอกไม่โดนนะ จังหวะนี้เขาดักหรือเปล่าครับ4ตัวครับฮิลด้าโอเคครับไม่มีใครดักนะแล้วมาแล้วไงไม่มีใครดักเลยเขาพุ่งมาด้วยความเร็วแสงครับ ปล่อยก่อนครับผมอันนี้คือปล่อยนะคือไปล้านนี่คือยากจัดนะครับ กลับล่างมาครับ โดนกดแบบยับยับนะครับด้วยความที่ตัวเราบางด้วยนะแล้วฮิวด้ามันถึกตัวเราค่อนข้างง่ายนะ โอ้โหแล้ว warp ใส่อีกแล้วนะครับ 07ไปแล้วครับ อันนี้ตึงเครียด <laughs> เป็นท้อเลยนะครับ ต้องบอกว่ารูบี้รวบได้แต่ปิด damage ไม่ได้นะครับ เพราะตัวพี่แกนี่ถึกจัดแล้วเราเข้าไปลามหนึ่ง step แต่มันไม่เข้าเลยไง จังหวะนี้ item ยังไม่มีครับในฮิลดาดักเพิ่มอีก เราพยายามหาจังหวะเล่นครับกินิเวียได้เต่าไปอีกแล้วนะนี่คือปกตินะครับเราไม่สามารถที่จะเข้าไปกวนอะไรได้เลยนะเพราะเดลอดก็ยังดันล่างอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเราแบบไปยืนตรงตำแหน่งที่เขาโซนอยู่ก็เรียบร้อยครับเดลอดเข้าได้สบายๆนะ และเดลอดมีสิทธิ์มาปิดหลังเรานะครับผมเพราะว่าอัลฟาขึ้นมาแล้วนะครับไม่มีใครอยู่นะเลนล่าง ก็คือเดลอดก็เดินฟรีอ่ะ โอ้โหแล้วกินิเวียโดดเข้าอย่างนี้เลย เดินจัดโอ้โหแล้วเดียลอดมาจริงๆด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วเขาได้2ตัวครับคุ้มๆและเพื่อนเราบอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับ ยอมแพ้ได้ไหมแต่เย็นเพื่อน ถามว่าเกมแบบนี้มันพลิกได้ไหมมีนะครับก็คือศัตรูพลาดนะศัตรูพลาดแล้วก็เราก็เล่นสามัคคีขึ้นนะแล้วก็มีเงินมี item เนี่ย late game แล้วสู้ได้นะครับ แต่ถามว่าถ้าแบบโดนหนักกว่านี้ไหวไหมก็กลับมายากนะเอาจริงๆถ้าเขาเล่นนิ่งๆเนี่ยศัตรูเล่นนิ่งๆคือกลับมายากมากนะครับ ก็ต้องหาจังหวะพลาดกันไปครับ
忍術を極めるため
ต้องระวังเดียร์ลอดนะเพราะว่าตอนนี้เดียร์ลอดเดินฟรีแล้วครับไม่สนใจแล้วนะ ปอมเปิมนี่คือปล่อยแล้วครับเดินสบายครับเดินชิล อัลฟาน่าจะได้ป้อมนะ อย่างน้อยได้ป้อมมาก็ยังดีนะครับ โอเคได้ป้อมสวย ตอนนี้ฟาร์มอะไรได้ฟาร์มไปก่อนนะครับ ฟาร์มกันเลนอย่างเดียวนะไม่ต้องแบบไปบวกหรือว่า fight นะครับไม่จำเป็นเลยนะ เอา5วิ โอเคครับได้ item ชิ้นแรกแล้วนะ บอกเลยว่ากว่าจะได้อย่างเหนื่อยนะครับ0-13ไปแล้วโอ้โหเห็นสกอร์แล้วตกใจ ทำไมมันเวอร์จัง กันกลางก่อนครับแต่ไม่ไหวนะ ศัตรูมาเอาป้อมเลยด้วยความว่องไวครับด้วยความที่เป็นเลสลี่นะ ไปครับเราเข้าไปช่วย damage ต้องบอกว่าเราก็มี damage ระดับหนึ่งนะถึงมันจะไม่ค่อยแรงมากนะครับเพราะว่า item ยังไม่ค่อยมีนะ ตัง 3,000 ครับ8 นาทีเข้าไปแล้วครับตอนนี้คือดึง late game เดียวนะผมจะเล่นแบบแนวดึง late game นะคือไม่เอาแล้วนะครับต้นเกมคือปล่อยเลยนะ สวยครับแล้วเสีย flick ถือว่าโอเคนะ จังหวะนี้คือดึงเข้ามานะครับแล้วเขาจ่าย flick ทิ้งนะ เราต้องคอยเก็บเลือดก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่มีแบบ ulti ออกไปเล่นนะ กด ulti มัวซัวนี่เราตามไปด้วยนะครับร่างหลักตามไปด้วยจะลำบากเอานะ จะไปแจกศัตรูซะมากกว่าครับ แล้วเพื่อนกดยอมรัวๆแล้วนะครับ ใจเย็นๆเพื่อน สวยครับ จังหวะดีนะ ต้องถอยก่อนครับ ถ้าจะฝืนไปมากกว่านี้มันจะไม่ดีนะ กินิเวียโดดสวยครับอัลฟาโดนปิดไปครับ 0-16 โอ้โห ข้างบนไม่รอดอีก งานหนักเลยครับแต่ทีนี้
赤影の里に屍の山を築いてやろう。
9 นาทีครับ 0-17 อย่างน้อยเราต้องได้สักตัวก่อนนะครับเพื่อเป็นการปลุกกำลังใจนะ
弱者は血の海に溺れていろ。
จังหวะนี้ระวังเลยครับระวังพุ่มเลยนะคือที่ไม่ออกไปนี่คือไม่ใช่อะไรเลยนะครับคือระวังพุ่มเลยนะเพราะว่าเดียหลอดเนี่ยโดดจ้วงเราทีถึงปุ๊บกดสาบเป็นหิน ulti แตกนะครับ เผลอๆไม่ต้อง ulti ด้วยนะ สาบเป็นหิน skill 1ตีสักที2ทีครับไม่ไหวอะนะ
どのようなことでもする。
เกียร์คีครับ ไปครับ ไปฟันโอเคได้ป่ะเพื่อน สักตัวโอเค ได้มาก่อนสักตัว ถ้าไม่ได้มาเลยมันจะเงียบไปไงไม่ใช่อะไรหรอก สักตัวอย่างน้อยก็มีเงินเข้ามาหน่อยนะครับ สวยครับ ศัตรูต้องบอกว่าเล่นค่อนข้างมั่นใจแล้วนะคือเล่นแบบประมาณว่าไม่ค่อยสนอะไรสักเท่าไหร่แล้วนะ ดูจากจังหวะกินิเวียโดดมาคือ เหมือนโดดหวังผลเกินไปนะครับ
それとも切り刻まれたいか。
เล่นเสี่ยง10 นาทีไปแล้วครับตอนนี้ ทำไมเวลามันนานจังนะ10 นาทีนี่ ทำไมเหมือน30 นาทีนะครับมันทรมานเหลือเกิน
まずは手足、
เกียร์คีฟครับ
そして体を。
คือตอนนี้อย่าหาเรื่องบวกอะไรทั้งนั้นนะ ศัตรูก็ไปเอาหลอดครับ ก็ต้องเอาอยู่แล้วนะเพราะว่าเราหมดหนทางจะสู้นะครับ และกินิเวียจะโดดใส่เราครับเขาเรียกว่า target เราก็ขอเดินหลบก่อนนะเพราะว่ากินิเวียเขาไม่มี flicker นะ และล้วงวาเลียครับ ฟันฮะ ได้เปล่าอีกทีนึง โอ้โห โอเคได้ เกือบนะครับ
ありがとう。
นึกว่าไม่ได้นะเสียเพื่อนไปตั้งเยอะนะครับ จังหวะนี้รอครับรอหลอดเข้ามาชนนะ แล้วก็รอเพื่อนเกิด
恐れるな。
これが貴様にとっての
ต้องบอกว่าศัตรูก็เสียไปเยอะเหมือนกันนะครับ
最
แต่ถ้าเขาแบบว่าเอาเราฟรีอย่างเงี้ยโหแล้วไม่เสียใครเลยนี่เรียบร้อยครับ น่าจะจบที่หลอดตัวเนี้ย
これもすべて
เพราะว่า11 นาที3-20สกอร์มันเกินไปนะครับเกมนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าจะพลิกเกมนี้ก็คืออย่างเดียวเขาเล่นมั่นใจกันเกินนะครับจนแพ้นะ
魂を捧げるか、
ส่วนเราก็พยายามฟาร์มเงินครับไม่มีอะไรเลยนะ อย่าไปโดนเขากดดันเฉยๆนะครับฟาร์มไปเรื่อยนะ
それとも両方を差し出すか。
รีบเคลียร์ creep ให้เร็วที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะอย่าให้ creep ชนป้อมนะครับแล้วก็เลี้ยงบาแหลกเอาไว้นะ
覚えていろ。
แต่ถ้าจังหวะไหนต้องปล่อยก็คงต้องปล่อยนะครับเพราะว่าตายไปก็ไม่คุ้มนะเห็นที่ผมบอก แต่ต้องพยายามกันให้ถึงที่สุดนะครับ การจนคิดว่าถ้ากันตรงเนี้ยแล้วไม่คุ้มแล้วก็ปล่อยนะครับ โอ้โหแล้ววาเรียผลักมาครับ ถ้าได้วาเรียนี่ก็ค่อนข้างคุ้มนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆครับวาเรียเขามี ultimate กับ skill 2นะ
幅切りが全てを飲み込む。
โดนเรา slow ใส่ก็ ล้างออกผลักเราออกก็ได้นะครับ ต้องบอกว่าหยิบวาเรียมาก็เป็นการแก้ทางเราอีกแบบหนึ่งนะครับตอนเราจะไปล้วงเนี้ยก็เข้าล้วงได้ยากนะครับ
肉体を捧げるか、それとも両方を差し出すか。
บอสโคบเรา0-7สกอร์
これも全て
แต่ต้องบอกว่าเล่นยากครับตานี้
己をより強くいでよ。
ต้นเกมโดนกดหนักมากนะครับ อัลฟาเราไปเคลียร์ creep ลึกครับโดนเลยนะ ตานี้ต้องค่อนข้างจริงจังนิดนึงครับเพราะว่า ไม่นิดแล้วฮะจริงจังมากนะครับ <laughs> เกมมันแบบสุดจัดนะครับตานี้
これが貴様にとっての最後の悪夢だ。
คือกดดันมากๆครับตอนนี้ เล่นอยู่แต่ในบ้านนะ
命乞いをしながら死んでいく。臨氷と
เดฟกันอย่างเดียวครับ ไปครับเรามีร่างแยกครับเราใช้ร่างแยกให้เป็นประโยชน์นะ
魂を震え上がらせてやる。
ขออย่างเดียวครับไม่เอาเดียหลอดนะครับพุ่งเข้ามานะ ถ้าถึงตัวเราก็เรียบร้อยครับไม่รอดเหมือนกัน spam skill 2ครับ เอาโลหิตนะ ฟาร์มแล้วเล่นต่อครับผมต้องได้สักตัวแล้วโอเค
安らかに眠れ。
พยายามล้วงครับแล้วก็เป็น damage ให้เพื่อนนะต่อเลือดศัตรูให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ ดีนะไป slow เพื่อนทันไม่งั้น ไม่น่ารอดครับ โอ้โหแล้วจังหวะนี้เลือด low กันหมด แล้วโดนมาไง คือพยายามอย่าตายนะครับถ้าร่างแยกตายให้เราโดนตันนะและระยะเมื่อกี้ใกล้จัดครับ ต้องบอกว่าดีนะที่มีรูบี้มารับ ไม่งั้นก็เรียบร้อยครับ เลสลี่ยิงเรา2นัดก็ไม่น่ารอดนะ แล้วจังหวะนี้ขอเลสลี่ได้ไหม ตีทีโอ้โหไม่ได้ อีกนิดเดียวจะได้เลลี่แล้วนะครับ14 นาทีปาไป22ตัวครับเราได้มา5ตัว และหลอดตัวนี้เป็นหลอดอัปเกรดด้วยนะครับ
刻まれたいか。
หลอดทอง12 นาทีไป พยายามอย่าให้หลอดเข้าบ้านครับแต่ก็ยากอ่ะ คือมัน จังหวะมันแบบโดนหมดแล้วนะ แต่เดียหลอดได้หรือเปล่าโอ้โหแล้วไม่ได้ครับ โอ้เขามีดาบสะเก็ดดาว เกิน เขายังมีดาบสะเก็ดดาวนะครับเนื่องจาก15 นาทีไปแล้ว item ก็น่าจะครบแล้วนะครับสำหรับเลลี่นะ เขาเรียกว่าเงินเหลือๆครับ และกินิเวียโดดอย่างสวย2ตัว ไปครับเราเข้าไปทำ damage ต่อ เลลี่โอเค เก่งจัดครับเข้าไปจังหวะนี้ และยังไม่จบนะเพื่อตุยหมด ตึงจัดฮะตานี้ เคลียร์ creep ครับ ต้องบอกว่าทำอะไรไม่ได้ได้แต่เคลียร์ creep ปล่อยครับปล่อยได้ปล่อยนะ ตั้งแยกไปเคลียร์ครับ เรียบร้อยครับบาแหลกเราไปหมดแล้วครับ คือ มองหาหนทางพลิกไม่ออกจริงๆครับ นอกจากได้หลอดนะ ถ้าศัตรูเล่นพลาดนี่คือน่าจะพลิกได้นะถ้าศัตรูเล่นพลาดนะ แต่ถ้าศัตรูแบบเล่นนิ่งๆเลยไม่พลาดเลยอย่างนี้ กลับมายากครับบอกเลย ต้องไฟเดียวจบนะ และจังหวะนี้ครับฮิวด้าคนเดียวครับโอ้โหตายไหมโอ้ไม่ตาย แต่เดียวหล่อต้องตายแล้วล่ะ โอ้เดียวหล่อก็ไม่ตาย โอเคครับได้มาตัวหนึ่งโอ้แต่เลลี่ยิงปิดไปหมดเลยครับต้องบังให้เพื่อนนะ โอ้โหแล้วเหลือกันอยู่2คนโอเคอัลฟาได้อยู่ครับไม่ใช่2คนนะ แต่บอกอย่ามือนะอัลฟาครับเขาไล่เก็บหลังอยู่ ยื้อไว้ครับกันป้อมนะอัลฟาเขาทำหน้าที่ครับและศัตรูตายหมดอย่างนี้ต้องหล่อแล้วฮะ เดี๋ยวต้องรีบเคลียร์ creep ก่อนแล้วค่อยไปหลอดนะ อัลฟาแบบจัดๆอ่ะยื้อจัด แต่ต้องบอกว่าบ้านก็เป็นหน้าที่เราต้องกันนะครับ ไม่งั้นคือเมื่อกี้ creep เข้าขนาดนั้นป้อมน่าจะไม่เหลือนะ ไปครับ ตีหลอดลุมเพื่อนลุม1 วิกินเวียเกิดแล้วอ้าวเรียบร้อยเกิดมาแล้วครับ ไปครับเราล่างแยกเลยนะ ตีครับหวนด้วยความว่องไว เราใช้หมดเลยฮะเราเน้นความเร็วครับเพราะกินิเวียเขาจะเดินมาแล้วนะ โอเคครับผมและเรียบร้อยครับไม่ทันนะอันนี้ไม่น่ารอดอยู่แล้วนะครับ ไปครับ จังหวะนี้มันต้องสวนแล้วแล้วช็อตนี้ช็อตพลิก แต่คีเราดันครับเพราะว่าเรามีหลอดนะอันนี้คือหลอดสำคัญมากนะครับถ้าศัตรูโดนลาดไปนี่คือจบ แต่เพื่อนเราไปได้มาอีก2ตัวครับคุ้มๆเลยนะ แล้วจังหวะนี้มอสโคปเลือกดันครับโอเคได้นะแต่เรายื้อให้ก่อนครับ ไปครับเข้าฮะ ใส่เลลี่โอ้โหแล้วกดกันกายพอดี จะใช้ skill หนึ่งอยู่แล้วครับกดกันกายพอดีเอาแล้วมอสโคปทำเกมจังหวะนี้เดินมาไล่ครับจบโอ้โห GG ต้องบอกว่าตอนนี้คือเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับโอ้โห GG เลยครับ นึกว่าจะแพ้แล้ว คะแนน MVP 6.9 นะครับและฮิลดา recall เรามันจัดๆครับตานี้แพ้ฮะต้องบอกว่าตานี้ทีมฝั่งตรงข้ามเขามั่นใจเกินไปนะครับแล้วก็พลาดนะคือมันยังกลับมาได้นะครับแต่แค่จังหวะมันต้องแบบนิดนึงนะต้องเอาหลอดแล้วศัตรูตายครับซึ่งมันกดดันนะตอนนี้ท่าน damage ไป 73,000นะครับแล้วก็แทงไป 67,000นะซึ่ง Hanzo เนี่ย damage แรงอยู่แล้วนะครับแต่แค่ต้นเกมเนี่ยโดนกดง่ายมากนะครับเพราะว่าเขามีฮิลด้านะเดินเข้าป่าเราคือแตกแน่นอนครับคือสกอร์ต้นเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่ายับมากนะครับปาร์ตี้เรานะคือจะแพ้อยู่แล้วนะครับโหต้องบอกว่า GG ครับตานี้คือสุดจริงนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.